ค่ะ ลงทะเบียนเราชนะนะคะ เริ่มต้นจากเข้า www เราชนะ .com นะคะ ที่วงกลมไว้ แล้วเราก็จะไปกดตรงตัวสีแดงๆนะคะ ที่บอกว่าประชาชนลงทะเบียนใหม่ กดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ หลักเกณฑ์เงื่อนไขเราเลื่อนไปข้างล่างเลย ข้างล่างนะคะจะมีปุ่มสีให้เรากดยอมรับ แต่ว่าเราจะต้องติ๊กตรงนี้ก่อนนะคะ ข้าพเจ้ายอมรับและกดเข้าไปเลยค่ะ ตัวสีฟ้า จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ แล้วเราก็กรอกชื่อนามสกุล เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีเลขบัตรประชาชนหน้าหลังนะคะ ข้างหลังดูดีๆนะคะ จะมีตัวภาษาอังกฤษ 2 ตัว แล้วก็กดลงทะเบียนไปเลยค่ะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ หลังจากนั้นพอกดยืนยันแล้วจะมีเลข OTP มาให้ โดยเขาจะส่งข้อความไปบอกนะคะ เราก็กดเลข OTP จากข้อความลงไปเลย เสร็จแล้วยืนยัน OTP ค่ะ ข้อมูลได้รับข้อมูลจากท่านเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเสร็จนะคะ หลังจากนี้เราก็อ่านดูว่าเราสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันไหนนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราลงไปเขาก็บอกว่าให้เราสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ 8 กุมภาแล้วเราก็กดเข้าสู่หน้าจอหลักกลับมาที่หน้าจอเดิม ก็คือเสร็จสิ้นนะคะ การลงทะเบียนเราชนะเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็รอนะคะเช็คสิทธิ์แค่นั้นเองด้วยวิธีง่าย ๆนะคะ